สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้า ราคาทองก่อนที่จะปิดตลาดของเย็นวันนี้เย็นวันที่12เดือนพฤษภาคมปี2563ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ แม่ออมสินขอตอบคำถามของคุณผู้ชมก่อนนะคะมีคุณผู้ชมถาม แม่ออมสินเข้ามาว่าทองยังน่าลงทุนอยู่ไหมณช่วงเวลานี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแม่ออมสินนะคะว่าทองยังเป็นสินทรัพย์ที่ยังน่าลงทุนอยู่เสมอนะคะเพราะว่าทองเขาก็จะมีค่ามีมูลค่าในตัวของเขาเองไม่มีวันตกยุคนะคะแล้วก็ส่วนการลงทุนนะคะณช่วงเวลานี้ยังน่าลงทุนอยู่ไหมอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแม่ออมสินเช่นเดียวกันนะคะว่ายังน่าลงทุนอยู่เสมอนะคะในการที่จะซื้อในการที่จะขายทองนะคะแต่ว่าถ้าเป็นการลงทุนแม่ออมสินแนะนำให้ลงทุนในระยะสั้นๆเพราะทุกการลงทุนจะมีความเสี่ยงอยู่เสมอนะคะและก็ควรที่จะศึกษา ให้ละเอียดนะคะว่า ต้องลงทุนยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของแม่ออมสินนะคะ เพราะว่าทองก็อย่างที่ทราบนะคะว่าเขามีค่าและก็มีมูลค่าในตัวของเขาเองนะคะ ก็อย่างที่แม่ออมสินบอกเมื่อกี้นะคะว่าแนะนำในส่วนของการลงทุนนะคะว่าควรที่จะลงทุนในระยะสั้นๆนะคะแล้วก็ควรที่จะศึกษารายละเอียดให้ดีนะคะเพราะว่าทุกการลงทุนจะมีความเสี่ยงอยู่เสมอนั่นเองนะคะส่วนคลิปนี้จะเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดของเย็นวันนี้เย็นวันที่12เดือนพฤษภาคมปี2563ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ตลอดทั้งวันนี้มีการประกาศราคาออกมาเพียง1ครั้งประกาศราคาครั้งที่1เมื่อเวลา 9:31 น.ประจำวันที่12เดือนพฤษภาคมปี2563ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 25,700 บาทขายออก 25,900 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 25,241 บาท 40 สตางค์ขายออก 26,400 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่12เดือนพฤษภาคมปี2563ประกาศราคาครั้งที่1เวลา 9:31 น.แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ตลอดทั้งวันนี้มีการประกาศราคาออกมาเพียง1ครั้งเท่านั้นยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะแม่ออมสินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไปยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ